ครับก็ขออนุญาตนำเรียนว่าที่ศูนย์ฉีดวัคซีนสถานีกลางบางซื่อนะครับเราให้บริการกับพี่น้องประชาชนเดิมเนี่ยก็จะเป็นที่ลงผ่านโอเปอเรเตอร์ทั้งหลายตอนนี้เพื่อเยียวยานะครับพี่น้องประชาชนที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุและ 7 กลุ่มโรคที่ถูกเลื่อนจากแอปหมอพร้อมนะครับในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมา หรือว่าอาจจะมีในช่วง 4-5 วันข้างหน้าด้วยเนี่ยนะครับและยังไม่ confirm ว่าจะได้ฉีด ถ้าท่านถูกเลื่อนรบกวนนะครับช่วยโทรไปแจ้งที่เบอร์ call center ของหมอพร้อม 02 792 2333 โทรไปแล้วเนี่ยเขาจะให้คิวนะครับว่าท่านจะมาได้วันไหน ซึ่งเขาจะบอกมาเลยครับว่ามาวันนี้เวลานี้ประตูนี้เมื่อเข้ามาเนี่ยเขาจะมี SMS ให้ด้วยโชว์ SMS เท่านั้นนะครับทางนี้เขาจะมีประวัติของพี่น้องประชาชนในรายนั้นๆเลย ถ้าเป็นกลุ่มที่ดูแลตัวเองได้ คือเป็น 7 กลุ่มโรคที่โรค stable ดีนะครับควบคุมโรคได้ดีเนี่ยก็จะเข้าช่องทางปกติ ถ้าเป็นกลุ่มเปราะบางนะครับอายุมากมีโรคแล้วก็ใช้รถเข็นเนี่ยเราจะมีจุดที่เป็น one stop service ให้บริการพี่น้องประชาชน ย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนหมอพร้อมแล้ว ถูกเลื่อนนัด แล้วโทรไปโรงพยาบาลเดิมแล้วเขาก็บอกยังไม่มีคิว ท่านโทรไปเลยนะครับ 02 792 2333 นะครับ แล้วเขาจะให้ SMS มาโชว์แค่ SMS ครับเท่านั้นครับ เป็นพี่น้องประชาชนในเขตกทมนะครับ เขตกรุงเทพมหานครที่ถูกเลื่อนจากหมอพร้อมครับ ขอบคุณครับ